พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสได้พบเจอกันและก็มีโอกาสได้นำข้อคิดบทเรียนที่เราได้รับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าแต่ละบทแต่ละตอน นำมาแบ่งปันนำมาเสนอเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้คุณผู้ฟังนำไปพินิจพิจารณาดูว่า แท้ที่จริงเราได้มีโอกาสตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าในแต่ละบทแต่ละตอนที่เราได้เรียนที่เราได้ฟังได้อ่านไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งขอบคุณพระเจ้านะครับพระคำของพระเจ้าทุกบททุกตอนนั้นมีอำนาจมีฤทธิเดชในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขธรรมิกชนให้พรักพร้อมสำหรับกิจการงานดีทั้งสิ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า และแน่นอนครับพระคำของพระเจ้าก็จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมชีวิตของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้าและเพิ่มพูนความเชื่อ ในพระคำของพระเจ้าความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้าผ่านฤทธิ์อำนาจแห่งพระคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นการดีที่เราจะเรียนรู้และแสวงหาในการที่จะภาวนา กฎหมายพระบัญญัติพระคำของพระเจ้าทั้งวันทั้งคืนที่เราจะสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเราตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็แน่นอนครับจะพูดถึงเรื่องผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งในเหตุการณ์ที่เราจะศึกษาด้วยกันนั้นก็จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าคัดเลือกเลือกสรรมาจากกลุ่มคนที่มีความเชื่อเข้มแข็งในพระองค์นะครับแม้จะมีจำนวนผู้ที่เชื่อหลงเหลืออยู่น้อยนิดแต่พระเจ้าก็เลือกคนเหล่านี้ให้มาเป็นผู้รับใช้ เพื่อที่จะมาปรนนิบัติพระองค์ มาปรนนิบัติประชากรของพระองค์ มากระทำกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ซึ่งพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงเรื่องนี้ที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ครับ อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นช่วงเวลาเหตุการณ์ที่ประชากรของพระเจ้า คือชนชาติอิสราเอลนะครับ ถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลย และพระเจ้าต้องการที่จะเรียกกลุ่มคนที่มีความเชื่อ เรียกชายพวกเขาให้กลับมาบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างบ้านเมืองของเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือกลุ่มคนที่พระองค์ทรงเรียกพวกเขาว่าผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับท่านอิสยาห์ก็ได้อธิบายขยายความในเรื่องของผู้รับใช้ของพระเจ้า ว่าพระเจ้านั้นได้ทรงเลือกอิสราเอลให้มีโอกาสปฏิบัติพระราชกิจของพระองค์ และการรับใช้นั้นๆก็ควรจะเป็นสิ่งที่ถวายพระเกียรติยศแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่คนอิสราเอลส่วนใหญ่ต่างก็ล้มเหลว พวกเขาไม่ได้กระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า มีแต่เพียงกลุ่มคนจำนวนน้อยนิดเท่านั้นที่ยังเชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง และพวกเขารับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ที่มีความเชื่อซึ่งมีจำนวนน้อยนิดนี้นะครับ พวกเขาก็ประสบความล้มเหลวในช่วงหนึ่ง ในการที่จะพยายามชักนำให้ประชาชนกลุ่มใหญ่ทั้งหมด กลับใจหันจากความชั่วร้าย เพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติของพวกเขาไม่ต้องพินาศไป แต่อย่างไรก็ตามครับ ผู้เชื่อกลุ่มน้อยที่เหลืออยู่นี้ พวกเขาเห็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะปกป้องรักษาพวกเขาเอาไว้ในประเทศบาบิโลน พระองค์จะทรงใช้ให้พวกเขานำประชาชนของพระองค์ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านเมืองของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และจะฉายส่องความสว่างของพระองค์ออกไปยังประชากรของพระเจ้าที่ยังจมอยู่ในความมืดให้ได้รับแสงสว่าง ผู้รับใช้จึงไม่ต้องขายหน้าอีกต่อไปเหมือนที่เคยเป็นเฉลย ส่วนสำหรับประเทศต่างๆที่เคยดูถูกเหยียดหยามพวกเขาเคยเอาเปรียบพวกเขา ก็จะกลับมานบนอบต่อผู้รับใช้ที่บริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตามเรื่องราวที่บันทึกไว้ ทำให้เราทราบว่าคนอิสราเอลที่ได้กลับมาสร้างชาติขึ้นใหม่ พวกเขาก็ไม่ได้ดีกว่าอิสราเอลที่อยู่ก่อนหน้านี้สักเท่าใดนัก มีแต่กลุ่มผู้เชื่อจำนวนน้อยนิดที่เชื่อพระเจ้าอย่างแข็งขันอย่างเอาจริงเอาจังและพวกเขาก็ได้รับความรอดฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้ และความหมายของพระเมสสิยาผู้รับใช้ที่สมบูรณ์เลิศประเสริฐเพียงผู้เดียว ที่พระเจ้าประทานให้มาทรงช่วยชนชาติอิสราเอลให้รอดพ้นจากความผิดความบาปนั้น พระองค์ได้ส่งความรอดของพระเจ้ามายังประชาชาติต่างๆให้คนเหล่านั้นถวายเกียรติแด่พระองค์ และชนทุกชาติถวายเกียรติแด่ผู้รับใช้พระเจ้าผู้นี้คือพระเมสสิยาที่พระคำของพระเจ้าได้กล่าวถึงนะครับ คุณผู้ฟังครับและนอกจากนี้นะครับอิสยาห์ก็ยังได้ประกาศว่าพระเจ้าทรงพระสัญญาอีกครั้งหนึ่งว่าพระองค์จะนำเฉลยกลับไปยังประเทศอิสราเอล โดยที่พระองค์จะทรงปกป้องคุ้มครองในเส้นทางที่เขาเดินทางกลับ และจะช่วยเขาให้สร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่ และไม่ว่าเฉลยนั้นจะอยู่ในบาบิโลนหรือจะกระจัดกระจายไปอยู่ที่ใดก็ตาม พวกเขา จะกลับ สู่นครเยรูซาเล็มสู่กรุงเยรูซาเล็มด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีคุณผู้ฟังครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เราจะอ่านด้วยกันในตอนนี้ครับอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้านะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่ยี่สิบสามนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบเก้าข้อหนึ่ง ถึงข้อที่ยี่สิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โอ้แผ่นดินชายทะเล จงฟังข้าพเจ้า ชนชาติทั้งหลายที่อยู่ไกล จงตั้งใจฟัง พระยาเวห์ทรงเรียกข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ พระองค์ทรงตั้งชื่อข้าพเจ้า ตั้งแต่อยู่ในท้องมารดาข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้ปากของข้าพเจ้าเหมือนดาบคม พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในร่มเงาพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเป็นลูกศรขัดมัน พระองค์ทรงซ่อนข้าพเจ้าไว้ในแหล่งของพระองค์ และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา อิสราเอลผู้ซึ่งเราจะสำแดงศักดิ์ศรีของเราเอง แต่ข้าพเจ้าเองกล่าวว่า ข้าพเจ้าเหนื่อยเปล่า ข้าพเจ้าเปลืองแรงของตัวเองเสียเปล่าและอนิจจัง แต่แน่ละสิ่งที่ควรเป็นของข้าพเจ้านั้นอยู่กับพระยาเวห์ และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าอยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า และบัดนี้พระยาเวห์ตรัส คือพระองค์ผู้ทรงปั้นข้าพเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ให้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อนำยาโคบกลับมาหาพระองค์ และเพื่อรวบรวมอิสราเอลมายังพระองค์ เพราะข้าพเจ้าได้รับเกียรติในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และพระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่า ซึ่งเจ้าจะเป็นผู้รับใช้ของเรา เพื่อจะยกเผ่าทั้งหลายของยาโคบขึ้น และเพื่อให้อิสราเอลที่เหลือกลับสู่สภาพดีนั้นดูจะเป็นการเล็กน้อยเกินไป เราจะให้เจ้าเป็นความสว่างแก่บรรดาประชาชาติ เพื่อความรอดของเรา จะไปถึงสุดปลายแผ่นดินโลก พระยาเวห์ พระผู้ไถ่และองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล ตรัสกับผู้ถูกดูหมิ่นและถูกประชาชาติรังเกียจ คือคนใช้ของบรรดาผู้ครอบครองว่า กษัตริย์ทั้งหลายจะมองดูแล้วจะยืนขึ้น และพวกเจ้านายจะกราบลงด้วยตัวเอง เพราะเหตุพระยาเวห์ผู้สัตย์จริง องค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลผู้ได้เลือกสรรเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ในเวลาโปรดปรานเราได้ตอบเจ้าแล้ว ในวันแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้า เราได้ดูแลเจ้าและมอบเจ้าไว้ ให้เป็นพันธสัญญาของชนชาติเพื่อฟื้นฟูแผ่นดิน เพื่อแบ่งที่ร้างเปล่าให้เป็นมรดก และเพื่อกล่าวกับพวกถูกจำจองว่าจงออกมา กล่าวกับพวกที่อยู่ในความมืดว่า จงเผยตัว พวกเขาจะเลี้ยงชีพตามทาง และที่เลี้ยงดูของพวกเขาจะอยู่ตามที่สูงโล้นทุกแห่ง เขาทั้งหลายจะไม่หิวหรือกระหาย ความร้อนแผดเผาหรือดวงอาทิตย์จะไม่ทำลายเขา เพราะพระองค์ผู้ทรงสงสารพวกเขาจะทรงนำพวกเขาและจะนำพาเขาไปยังน้ำพุ เราจะปรับภูเขาทุกแห่งของเราให้เป็นทางเดิน และทางหลวงทั้งหลายของเราจะถูกยกให้สูง นี่แน่ พวกเหล่านี้จะมาจากเมืองไกล และดูสิ เหล่านี้มาจากเหนือและจากตะวันตก และเหล่านี้มาจากแผ่นดินซีนิม โอฟ้าสวรรค์ จงเปล่งเสียงชื่นบาน และแผ่นดินโลกจงชื่นชมยินดีเถิด โอภูเขาเอ๋ย จงร้องด้วยความเปรมปรี เพราะพระยาเวห์ได้ทรงปลอบโยนชนชาติของพระองค์แล้ว และทรงสงสารคนของพระองค์ที่ถูกข่มใจ แต่สิโยนกล่าวว่า พระยาเวห์ได้ทรงละทิ้งข้าแล้ว และองค์เจ้านายทรงลืมข้าเสียแล้ว ผู้หญิงจะลืมบุตรของนางที่ยังกินนมอยู่ และไม่สงสารบุตรจากครรภ์ของนางได้หรือ และถึงแม้ว่าคนเหล่านี้จะลืมได้ แต่เราก็จะไม่ลืมเจ้า ดูสิ เราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเรา กำแพงเมืองของเจ้าอยู่ต่อหน้าเราเสมอ บรรดาบุตรของเจ้าจะรีบมา แต่พวกผู้ทำลายเจ้าจะจากไป และพวกที่ทำให้เจ้าถูกทิ้งร้างก็ออกไปจากเจ้า จงเงยตาขึ้นและมองไปรอบๆ เขาทั้งหลายชุมนุมกัน และพวกเขามาอย่างเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่า ตราบใดที่เราเองมีชีวิตอยู่ เจ้าจะสวมพวกเขาทุกคนเหมือนเครื่องประดับ เจ้าจะผูกพวกเขาไว้อย่างเจ้าสาวประดับอาภรณ์ แม้ที่ทิ้งร้างและที่ร้างเปล่าของเจ้า และแผ่นดินที่ถูกทำลายของเจ้า แน่ บัดนี้เจ้าจะแคบเกินไปสำหรับผู้อาศัย และพวกกลืนกินเจ้าจะอยู่ห่างไกล ลูกๆที่เกิดยามเจ้าทุกข์ใจจากการเสียลูกจะพูดที่หูของเจ้าอีกว่า ที่นี้แคบเกินสำหรับฉันแล้ว จงหาที่กว้างขึ้นให้ฉันอยู่ แล้วเจ้าจะพูดในใจของเจ้าว่า ใครหนอได้คลอดคนเหล่านี้ให้ข้า ข้าทุกข์ระทมเพราะเสียลูกและเป็นหมัน ถูกกวาดต้อนเป็นเฉลยและถูกขับไล่ แต่ใครหนอชุบเลี้ยงคนเหล่านี้ นี่แน่ ข้าถูกทิ้งไว้แต่ลำพัง แล้วคนเหล่านี้มาจากไหนกัน พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า ดูสิ เราจะยกมือของเรากวักบรรดาประชาชาติและชูธงสัญญาณของเราต่อชนชาติทั้งหลาย แล้วพวกเขาจะอุ้มบรรดาบุตรชายของเจ้ามาในอ้อมอก และจะแบกบรรดาบุตรหญิงของเจ้ามาบนบ่า กษัตริย์ทั้งหลายจะเป็นพ่อเลี้ยงของเจ้า และบรรดาราชธิดาของท่านเหล่านั้นจะเป็นแม่นมของเจ้า พวกเขาจะก้มหน้าลงถึงดินและกราบเจ้า และจะเลียผงคลีที่เท้าของเจ้า แล้วเจ้าจะรู้ว่าเราเองคือยาเวห์ บรรดาผู้รอคอยเราจะไม่อับอาย คุณผู้ฟังครับในพระคำของพระเจ้านี้คือตอนหนึ่งที่อยู่ในบทเพลงผู้รับใช้ตอนที่สำคัญนะครับซึ่งได้พรรณนาให้เห็นตัวตนและภารกิจของพระเมสสิยา ในภาษาบทกลอนนะครับนี่คือการเฉลิมฉลองการทรงเรียกและการเตรียมของพระองค์และวัตถุประสงค์ที่พระองค์ทรงถูกส่งมา แม้ว่าอิสราเอลโดยรวมต่างก็ล้มเหลวในการที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เกิดผลอันเนื่องมาจากความมืดบอดและจากการที่เขาไม่ได้ยินไม่ฟังฝ่ายจิตวิญญาณ นี่คือผู้รับใช้ที่เป็นตัวแทนอย่างสมบูรณ์ของอิสราเอลผู้ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสามารถที่จะสำแดงพระสง่าราศีของพระองค์ในผู้รับใช้ของพระองค์นี้ ภายหลังการที่ได้กล่าวด้วยกำลังใจก็เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจนะครับที่หลังจากนั้นก็มีคำพูดด้วยความท้อแท้ใจออกมาของผู้รับใช้ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าพระองค์เองพระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานั่นแหละพระองค์ทรงต้องการกำลังใจ และนี่มาในรูปแบบของการยืนยันและการชี้ให้เห็นภาพภารกิจของพระองค์ให้ชัดเจนซึ่งพระองค์ไม่เพียงแต่จะนำคนอิสราเอลให้หันกลับมาหาพระเจ้า แต่ว่ายังจะนำความรอดของพระเจ้าออกไปยังบรรดาประชาชาติต่างๆด้วย ซึ่งในพระธรรมกิจการเราก็ได้เห็นวิธีการที่ความรอดนั้นมีชัยโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ผู้รับใช้ของพระเจ้าซึ่งเริ่มต้นด้วยการนำความรอดไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก และเราทั้งหลายเองก็เป็นผู้ที่พระคริสต์ทรงเรียกและทรงเลือกให้มาเป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ดังนั้นขอให้ทุกวินาทีของเราทูลขอการทรงนำจากพระเจ้าเพื่อเราจะเข้าใจบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนในการกระทำพันธกิจของพระเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระองค์ในโลกปัจจุบันนี้ครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
องค์พระเยซูข้าสัญญารับใช้จนชีวาวายทรงเป็นผู้นำและสายดำรงในกายวิญญาณ ตัวข้าไม่กลัวศึกสงครามยามทรงรุมทางคันไหล หากพระทรงนำทางข้าไปจะไม่เดินห่างทางจร โปรดช่วยให้รู้ว่าพระองค์ดำรงอยู่ไม่ห่างไกล ชีวิตลำเค็ญเพราะปวงภัยลงไป ในทางอับอาย เมื่อภัย รีเข้ามาบี ทาอยู่รอบกายจิตใจ ทรงเป็นโลพองกันพ้องภัยห่างไกล ความบาปบีทา ขอโปรดให้ข้ายินสำเนียงเป็นเสียงพระองค์เมตต จากพายุโลกีตานหาพาวงชีวาตนเอง พระองค์ขอโปรดตรัสอีกทีเมื่อนำชีวิตขันไหล โปรดให้ข้าเชื่อฟังมั่นใจทรงชัยคุ้มครองวิญญาณ องค์พระเยซูทรงสัญญาแก่บรรดาผู้วางใจ หากพระสถิตอยู่แห่งใดให้ข้า อยู่ด้วยเช่นกัน องค์พระเยซูข้าสัญญาแบกภาระจนปลดปลง โปรดให้ข้าติดตามพระองค์ทรงนำเถิดพระสาย